โอเค <coughs>
ออก
อืม
ดอกดอก
อะไร
ขาว
เมื่อกี้กูออกจากเกมกูว่าจะไม่เล่นละไอ้เหี้ย
เป็น
<coughs> เฮ้ยให้กูยิงบ้างดิเฮ้ย เอ้า หลังเข้าเฮ้ย
เอา
หลังเข้า อ่า อ่า เล่นลิ้นนะ จะโยนระเบิดนะ <coughs> สวัสดีครับ คนดูแปดร้อยล้านคน วาซาน
โอ้ เลยนะครับ
เฮ้ย
ไม่จะ
ศพ ศพนั้นอยู่ไหนวะ ไม่มีปืน โอ้โห ใครเก็บปืนวะ เฮ้ย แม่งเล่นสไนรัวด้วยนะ ล่าสุด
เอาไม่มียานะ
ไม่มีเหมือนกันอะ มันโดดลงละ มันโดดลงละ <coughs> แม่งว่าจะแอคท่าไก่ใส่อะ เอ้าทำไมตี้นี้มันตึงยังวะ กูไปเล่นกับไอ้พวกอะไรวะไอ้ ที่เขาดาว ดาวสี่สิบกว่า แม่งอย่างตึงไอ้เหี้ย <coughs> ใครซื้อ เอ็ม พี สี่สิบ ได้ปะ แมวก็ได้ แม่งเบลจือใส่กูอะ สวัสดีครับคนดู คนดูทุกๆคน ดาเมจอย่างน้อยเลยกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมฉัน แต่แซม
อะไรวะซัน ระเบิดมา
เออเจอตั้งไอ้วอลเกอร์นะ
เอากูไม่มีโล่น่ะ กูไม่มีโล่เหมือนมึงอะ ไอเวน <coughs> มันอยู่ไหนอะ
มาแล้ว
กูไม่ชุบด้วยไอ้เหี้ย
ต้องผมนะได้ล่าสุด
เอาก็ ก็มันยิงกูน่ะ กูจะไม่ชุบได้ไงน่ะ มึงดูดิ นั่นน่ะ อยู่กับมึงตัวนึงอ่ะ มึงไม่ยิงมันน่ะ กูยาไม่มีอีกไอ้เหี้ย กูขอซ้ำศพก่อนละกัน มาละ มาละ
อ้าวเพื่อนผมตายแล้ว
ฮะ แอคก่อน แอคก่อน <coughs> อัดตัวก็ตายเหมือนกัน คนดู <coughs> เอ้าเพื่อนมึงออกเลยอ่ะไอ้แฟง <coughs> คนดูครับมีใครจะเล่นกับผมปะเนี่ย ไอ้แฟงเพื่อนมึงออกไปไหนอ่ะฮะมันมันงอนกูเหรอกูกูไม่ชูมันอ่ะ เอาสิบคนเอง เดี๋ยวก็มีคนดูอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าว่า
เปล่า
เพื่อนมึงงอนกูแล้วอะไม่เล่นแล้วน่ะ มึงดูดิกูไม่ชุบมันอ่ะ
จิปาปุโย
ถ้ากูชุบเมื่อกี้กูตายอ่ะกูบอกเลย กูซุนอ่ะถ้ากูชุบมันอ่ะ เพราะมันมีตัวโคบอยู่ไง <coughs> ตัวยิงไกลอ่ะก็เลยไม่ชุบ สวัสดีครับ ผู้ชายเล่นเนี่ยกูดูทรงเนี่ย ดูแล้ว อ้าวไลฟ์เฟิร์นเสียชีวิตวาซ่าน
อ้าว แบบนี้ก็ง่ายดีครับชุบปาปุโย
เฮ้ยเผื่อมัน ใครบอกว่าง่ายวะดูเพื่อนน็อกแล้วน่ะ เอ้ย
โอ้เพื่อนไม่ตึงเลยอะไร
เหี้ยไม่ตึงไอ้สัตว์ร้องไม่ตึงร้องไม่ตึง ร้องตึงร้องไม่ตึง
ชุบปาปุโยแหม
เอากูค้าง <coughs> ใครล้มวะใครบอกว่าไม่ตึงวะ เอ้า
เอ้ย ก็แตกนะได้ล่าสุด
<coughs> ทีจีจีอะไรเนี่ย
อ้าว
อ่า เฮ้ยสวยใครใครพูดว่าตอนออกมาที่กูบอกว่าไรเฟิร์นตายอ่ะ ฮ่าเป็นไงล่ะมึง ซุนบ้าล่ะ
ตายทั้งที่เลยบ่ล่ะ
โอ้ยมันปืนยิงไกลเฉยหรอก <coughs>
ชุบปาปุโย
เยสปืนเหมือนกันหมดทุกคนเลยปะเนี่ย ดักคนนู้น
เฮ้ยมันแอบวะพี่
เออมันให้มันแอบไปยังไงมันถ้ามันไม่ขึ้นมาเราเราก็ได้เปรียบไอ้น้องเราอยู่ทางนี้อ่ะไอ้เหี้ย แต่กูไม่มีปืนยิงไกลอ่ะไอ้ปืนปืนชาร์จอ่ะเอ้า พีเอสเอ้ย เจ้าเฝ้าลงไปไส ยังไงยังไงเราก็ได้เปรียบ <coughs> กู
ตาม
กูบ่นไปบ่นมาเดี๋ยวเขาก็ไม่เล่นกับกูไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหเอากูซุนเลยเอากูซุนเลยไม่มีไอ้วอลอีก
ไม่เลยกันที
<coughs> มันล่อมันล่อมันล่อให้เรายิงมันล่อให้เรายิงเดี๋ยวกูไปดักตรงนี้ก่อนมึงดักข้างบนนะวงบีบแล้วอ๋อมันเปิดเอาบักหูดากเอ้ย
ยังเย็น
อ้าวพ่อมึงดิใครปิดกั้นหน้ากูอ่ะโอ้โหเจริญเจริญเด้อแล้วกูจะลงยังไงเนี่ยอ่าอ่าอ่าล่าสุดกูออกไม่ได้นะ
เอา ล่าสุดตามนะ
กูดูแลแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูด่านะเว้ยเอา
มันกับ
มึงเอาหมัดสู้กับกูดิเฮ้ยโอ้โหกูระเบื่อจริงๆอังไอวอลต่อหน้ากูเนี่ย <coughs> ศูนย์ศูนย์เพื่อนเราขอโทษนะที่เราบ่นเราเป็นคนอย่างนี้แหละเพื่อนไอ้เหี้ยหรือว่ามันแกล้งกูวะ
เพื่อนบอกอ่าได้เดี๋ยวตัดแกงใหม่
เออดูดิแม่งตั้งไอวอลถ้าถ้าเมื่อกี้นะหัวแล้ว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 ไม่อยากจะโม่ไม่อยากจะโม่
ไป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 หมด
ไม่อยากจะโม่หรอกไปเลยเพื่อนเอาไอ้เหี้ยกูซุน
โอ้ไม่ขยับหรอกโอ้แต่แต่กูไปเปล่า
โอ้โหกูรู้แล้ว ตอนนี้เราน่าจะแพ้อะดูทรงเอาเพื่อนยิงดินเพื่อนยิงดินนะล่าสุดกูเห็นอะเพื่อนยิงดิน
โอ้ เรื่องเราดีว่า
<laughs> มันไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ย แค่กู แค่เมื่อกี้อ่ะเพื่อนตั้งไอ้วอยเฉยเอาสามฟาดไปสามศูนย์ละ ซ้ำศพดิซ้ำศพอ่าได้ อ่าได้เตรียมตัวแพ้เลยไอ้หนุ่ม เหมือนเราต่อให้มันอยู่อ่ะโอเค ได้ ขอเห็นหน่อย มีปะ มีปะมีปะ
ไม่ดิ ไม่
ไม่มีก็ขึ้นไป ยาฮูยาฮู
ได้ได้
อ่าเปิดก่อนเลย เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบจัดไป
เอาเก็บนะเก็บนะไม่ทันดา
ระวังหลังวาซาน มาละมาละมาละ ข้างล่างนี่แหละ เอา ล่าสุดมันขึ้นไปแล้วนะ เฮ้ยระวังมันอ๋อกูเห็นปองปองปอง
และล่าสุด
ไอ้เหี้ย มาละมาละ กูไม่มียา กูว่าแล้วไอ้เหี้ย <coughs> กูมียากล่องเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก มึงขึ้นกี่ดาวแล้วไอ้แบงค์ไอ้แฟง
โอ้ตกแล้ว
หกแล้วเหรอ มึงเยอะกว่ากูวะ คนดูน้อยจังวะ อ๋อคนดูหรือบอทเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เยสสองหนึ่งอะ ไหวป่ะไหวอะเปล่า ไหวอะเปล่าไหวอะเปล่า ไหวอะเปล่าไหวอะเปล่า
อ้าวตาย ตัวไหน
มันน่าจะ เอ เอฟ เค อะ เยส มึงรวยปะซื้อซื้อปืนให้กูหน่อยปืนลูดอะกูอยากได้ปืนลูดอะ
เงินตังค์หมดแล้วพี่เย็กหมดร้อย
มึงซื้ออะไรวะไอ้เหี้ยมึงซื้อโคตรเปลืองเลยถ้ามึงใช้เงินจริงอะกูว่ามึงมีเงินเป็นล้านมึงก็หมดนะไอ้เหี้ย กูดูทรงละ
โอ้ เอียตัว
กูดูทรงละ
ผมก็
โอ้โหมีมีมีเป็นสิบล้านก็หมดอะ
สามเลย
ใช้ฟุ่มเฟือยมากเลยไอ้เหี้ย ปืนก็มีอยู่ในตัวอยู่ มาละ มันอยู่บนนี้ มัน มันอยู่ทางนี้ตัวหนึ่งอะ ระวัง ระวัง โอเค
เรา
กูขอปืน กูขอปืน
ไปหยิบยิง เทพเจ้ายิง
เอาแล้วตัวยิงหลังกูไปไหนอะ
Double kill.
กูโดดขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ย กูเออละ มันโดดลงข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง อ๋อ ช่วยหน่อย ก็เปิดไมค์สิครับ คุณ คุณผู้หญิงครับ
เอายิงที่คุณหาละ
มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนวะ
ข้างล่างพี่
อ๋อ กูเห็นละ ลงกับไลเอนโดเลยเฮียกู
Triple kill.
เยสมันมันเราต่อให้มันสามศูนย์ก่อนอะ เห็ดเห็ดเห็ดขอเห็ดหน่อยเห็ดเห็ด น่าหัวร้อนนั่นน่ะดูทรง ใช่ปะคนดูยิงใหญ่เลยทางนั้นน่ะ เราก็ยิงบ้าง ไปเราอ้อมมันไปเรา <coughs> เอาไม่มีใครดักบนเลยเหรอ เบอร์สามระวังนะกูว่าเบอร์สามตายเนี่ยกูดูทรง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเลย
เอ้าใครสับปืนเล่นอะ
พี่
<laughs>
มาได้พี่
กูดูทรงแล้วมันอยู่ข้างล่างเนี่ย ไปลงไปเลย เยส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 กูว่าละ มีมีตัวอยู่ข้างบน
ได้
อ่ะน้องๆ <coughs> โอ้ด่านนี้ชิวชิว
เอาอะไรบ้างพี่
ไม่เอาอ่ะ กูรวยกูรวยแล้วกูรวยแล้วเอาไอ้วอเอาเอาเอาไอ้วอ อันนึงป่ะ
ไอ้บัว มีสี่ก้อนพี่เอาไปดิ
โอเค กูวิ่งไปอย่างนี้กูโดนกูซุน เออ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 กูว่าแล้วกูโดน ไอ้เหี้ย นู่นน่ะนู่นน่ะ จอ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 ให้แล้วจอให้แล้วยิงยิง เออเออกูเจ็บกูเจ็บนะ มาแล้ว เอ้ยโดนหัวไปนะโดนหัวนะ โอ้กูโดนยิง เมื่อกี้คนดูเห็นป้าตอดหัวนะ ตอดหัวนะ โอ้ยปืนพกกูมาทำป้าเตี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเราลงล่างป้าเราเหลือสองคนเองนะ เออ กูเกือบตายไอ้เหี้ย แป๊บนึงแป๊บนึงซุนซุน เลือดก็บ่มี กระสุนหมด ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเลือดก็ไม่มี
อย่างวะ อย่าเลือดเลือดผม ไม่มีเหมือนกันพี่
เออเลือดเลือดกูก็ไม่มีเหลือเหลือน้อยกว่ามึงอีกกูว่าน่ะ <coughs> กูได้เปิดวงอันนั้นช่วยเอาอ่ะ ใครเนี่ย ไตออก
เล่นด้วยนะไอโฟ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไหม
ไม่ได้
มา
<coughs> เอา แฟงมึงตกมึงตกแรงแดงเหรอ
เฮ้ยไม่ตกขึ้นแล้วมึงดูสามดาวแล้วก็ขึ้นแบบนี้เอง
ไม่กูกูไม่ได้ถามมึงกูถามไอ้ไอ้แฟงไอ้เฟิร์มอะไรเนี่ย
อ๋อ
แป๊บนึง
กูแต่งตัวโหไหม
ไม่ไม่
กูแต่งตัวไม่เป็น
Tu dah dah tapi cabai tu apa dah. Cabai tu tu pergi jalan kat dia.
โอเคต่อ
Ada yang nak pakai sangat.
เออ ปิดเสียงก่อนมันเสียงดัง เอามันยิงโดนกูได้ไงวะไอ้เหี้ย <coughs> มาปะทะกูหนึ่งหนึ่งเลย มา มามาใส่กูหนึ่งหนึ่งเนี่ย เอาไอ้เหี้ยกูแตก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 คนดู ไม่น่าเล่นเลยกูไอ้เหี้ย <coughs> กูกูไม่มียาว่ะ ไอ้เหี้ยล้มสองเลยเหรอ โอ้โหแตกหัวสามอ่ะ <coughs> อะไรวะ อี วี โอ E-Sport E-Sport หนาว
First blood.
ไม่มีปืนว่ะ ใครก็ได้ขอทีเสิร์ตหน่อย
Double kill.
มาอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวกูยิงกูไปยิงข้างบน <coughs> เอาไม่มีใครเปิดไมค์กูปิดหูฟังแล้วนะ หลังหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้ากูว่าอยู่ตัวอะไรวะ
First blood.
มันขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง
จุดได้แค่นี้ก็ตั้งเนี่ย
เอาเอา
Double kill. Triple kill.
โดยหัวโดยสนัยชุบแล้ว
ไอ้เหี้ย
First blood. Double kill.
เพื่อนเขาเหมาะมาเพื่อนด้วยว่าไปสู้สู้ไปทำมาทำสู้
First blood.
ไอ้เหี้ย